มีหญิงสูงวัยอายุ 63 ปีที่ร่างกายอาจจะไม่ได้แข็งแรงนักนะครับ แต่ว่าความเจ็บป่วยเนี่ยก็ไม่อาจหยุดความใจสู้ที่ไม่ต้องการเป็นภาระใครครับ หันมาทำอาชีพบิดลูกโป่งแฟนตาซีตามงานต่างๆ ออกเร่ แล้วแต่ว่าจะมีงานจ้างไปที่ไหนก็ไปครับ เพื่อหาเงินมารักษาตัวเองด้วย แล้วก็สร้างสีสันให้กับผู้ที่พบเห็นนะครับ ภายใต้การแต่งหน้าสีสันตลกฉูดฉาด แล้วก็อยู่กับลูกโป่งสีสวยๆแบบนี้ครับ แต่เบื้องหลังชีวิตเนี่ยไม่ได้มีสีสันหรือว่าสนุกเสมอไป เรื่องราวของป้าแขกหรือนุริยากิ่งชะเอมวัย 63 ปี ที่ผู้สื่อข่าวไปเจอในงานฮาลาลฟู้ดเฟสที่หาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาส ป้าแขกสู้ชีวิตนะครับด้วยการแต่งตัวตามเน็ตไอดอลดำดงตามกระแสครับแล้วก็มาขายลูกโป่งแฟนซีโดยก่อนหน้านี้มีอาชีพเปิดหมวกเต้นมานานกว่า 9 ปี จนสามารถส่งลูกเรียนจนจบนะครับ ป้าแขกเล่าว่าบ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับฐานะยากจนไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพทำทุกอย่างแล้วก็มีครอบครัวมีลูก2คนโดยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับพอวันหนึ่งไม่มีงานทำไม่มีเงินจะส่งลูกเรียนก็เลยแต่งตัวตามกระแสเน็ตไอดอลดังๆแล้วก็ไปเปิดหมวกเต้นโชว์ความสามารถทำแบบนี้มาตลอด 9 ปีจนส่งลูกเรียนจบนะครับแต่เมื่อพออายุมากขึ้นก็มีโรคประจำตัวที่เกิดจากการทำงานก็คือการเต้นที่ทำให้ระบบการหายใจผิดปกติก็เลยผันตัวมาขายลูกโป่งบิดแฟนตาซีสีสันรูปแบบต่างๆขายใบละ 10-20 บาทเท่านั้นนะครับโดยไปขายตามตลาดนัดงานวัดงานต่างๆทั่วประเทศส่วนที่อยู่เนี่ยบอกว่าไม่มีบ้านนะครับมีแต่ขนำของน้องชายครับที่จังหวัดกระบี่แต่ว่าไม่ค่อยได้กลับไปเท่าไหร่นักก็วิ่งงานไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้โดยคอยถามงานจากเพื่อนแล้วก็คนรู้จักอยู่เรื่อยๆชีวิตของป้าแขกเคยถ่ายทอดผ่านรายการชีวิตจริงยิ่งกว่าละครทาง ThaiPBS นะครับเมื่อ 7 ปีก่อนด้วยปัจจุบันนี้เวลาไปออกงานขายลูกโป่งที่ไหนก็ตามก็อาศัยค่ำไหนก็นอนนั่นแต่ก็คิดเสมอว่าตราบใดที่ยังมีแรงครับก็จะไม่ทำตัวเป็นภาระสังคมหรือว่าครอบครัวและก็ไม่ขอให้ลูกเลี้ยงเพราะว่าลูกก็เพิ่งจะก่อร่างสร้างตัวไม่อยากให้ลูกลำบากแม้ว่าลูกจะบอกว่าเลี้ยงแม่ได้ก็ตามนะครับ เผื่อใครอยากจะอุดหนุนหรือว่าบอกบุญจ้างงานป้าแขกหน่อยครับตรงไหนที่มีงานให้ไปออกบูธขายของได้แบบนี้เอาลูกโป่งไปขายได้ก็ติดต่อแล้วก็แจ้งข่าวกับป้าแขกได้ครับมีทั้ง Facebook นะครับพิมพ์ภาษาไทยว่าป้าแขกเปิดหมวกหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0895156750 นะครับ